พี่ป้อเนี่ยหกปีเนาะพี่หยกแปดปี ช่วงแรกสุดเลยเนี่ยคิดยังไงตอนที่มีคนชวนมาเพราะแน่นอนอยู่ดีๆเราคงไม่ได้เข้ามาเองเนาะ บี เอ็น ไอ ก็จะมีบางคนที่ได้เชิญเรามาพี่ทั้งสองท่านเคยเป็น visitor ใช่ไหมครับ อ่าต้องเคยอยู่แล้วคิดยังไงวันนั้นถึงตัดสินใจที่สมัครสมาชิกเข้ามาใน บี เอ็น ไอ ครับอ่ะพี่ปอก่อน
อ่ะครับ ก็ต้องเป็น visitor ก่อนนะฮะ ไม่ใช่มาถึงปุ๊บเป็น member เลยนะฮะ ลัดขั้นตอนไปนิดนึง <laughs> นะครับ วันแรกที่เข้ามาครับ เพื่อนที่ชวนเข้ามา เอ่อ ปัจจุบันไม่อยู่แล้ว <laughs> นะครับ เป็นเรื่องปกติ
คือพี่ป้อนไล่เขาออกไปแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
เขาไล่ผมแต่ผมไม่ออก <laughs> ไม่ใช่นะครับ ต้องบอกว่างี้ครับ วันแรกที่เข้ามาก็มีความงง กับ บี เอ็น ไอ เป็นปกติครับ แต่สิ่งที่ตัดสินใจแล้วกันครับ ตัดสินใจเนี่ยคือ เราเรามาแล้วเราเจอคนที่เหมือนเหมือนเราครับ คนที่ทำธุรกิจเหมือนเรา คนที่เราคุยได้ ปรึกษาได้ช่วยกันได้ เพราะว่าอะไรครับ เวลาอยู่ออฟฟิศ เวลาเจอปัญหาเราเป็นไงฮะ ยิ้ม ถูกไหมฮะ กลัวพนักงานรู้ <laughs> ถูกไหมฮะ เดี๋ยวเขาไม่มั่นใจ รู้ไหมครับ อยากจะให้เขาช่วยอะไร